ยืนหนึ่งด้านการปรับรูปหน้าตัวจริง WinWinClinic การันตีด้วยรางวัลระดับเอเชีย K Beauty Awards สองพันยี่สิบสอง ยังคงเป็นคลินิกเสริมความงามในดวงใจของใครหลายๆคน จนได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีเสมอมา โดยเฉพาะในเรื่องของการปรับรูปหน้าที่สวยสมใจ ปลอดภัยและไม่โป๊ะ โดยฝีมือของอาจารย์หมอ นายแพทย์วิรยุทธ์พานิชสาร หรือว่าคุณหมอวิน แห่ง WinWinClinic ที่การันตีด้วยเหล่าบรรดาเซเลบคนดังมากมาย ด้วยเทคนิคการใช้ Anti-Aging Stem Cell รวมทั้งอาจารย์หมอยังสามารถวิเคราะห์ใบหน้าได้อย่างแม่นยำ ตามหลักโงเห้ง ถูกใจใครหลายคนเลยทีเดียวค่ะ และจากความสำเร็จนี้เองทำให้ล่าสุด WinWinClinic ได้รับการคัดเลือกจาก The Federation of K-Beauty Professional Thailand สมาพันธ์ธุรกิจความงามอันดับหนึ่งในเกาหลีใต้ ให้เข้ารับรางวัลเชิดชูเกียรติ K Beauty Award สองพันยี่สิบสอง ในสาขา The Best International Product and Service K Beauty Award สองพันยี่สิบสอง ครั้งแรกในเอเชียที่ประเทศไทย ซึ่งจัดไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา ณ โรงละครอักษรา King Power ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอแพรนะคะ แพทย์หญิงชการพานิชศาสตร์ค่ะ จาก WinWinClinic ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ หมอวินจาก WinWinClinic ครับ
วันนี้นะคะเราสองคนนะคะ เป็นเกียรติได้มารับรางวัลนะคะ K Beauty Award นะคะ สาขาคลินิกความงามยอดเยี่ยมค่ะ
ครับ เป็นรางวัลที่เรารอคอยมานานนะครับ สำหรับ K-Beauty ในความงามแบบของเกาหลีครับ
ค่ะวันนี้รู้สึกไงบ้างคะที่ได้มารับรางวัล
เอ่อความรู้สึกในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางสมาคมความงามประเทศเกาหลีนะคะ แล้วก็เอ่อขอขอบคุณคณะผู้จัดงานนะคะ ทั้งไทยแล้วก็เกาหลีมากๆเลย ที่ได้เห็นผลงานนะคะ แล้วก็ชื่นชมผลงานเรานะคะ ให้เราได้มารับรางวัลนี้นะคะ ก็ขอบคุณแล้วก็ยินดีมากๆค่ะ แล้วก็เหมือนเป็นกำลังใจนะคะ ให้เราเนี่ยได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปนะคะ ในเรื่องของความงามและสุขภาพค่ะ
คุณหมอคะอัปเดตสักนิดนึงค่ะว่าเทรนด์ความสวยความงามหลังจากนี้มันจะมาเป็นยังไงคะในเรื่องของแบบไม่ว่าจะเป็นการดูแลผิวพรรณจมูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ รูปลักษณ์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วดูละมุนเข้า Golden Ratio ในสไตล์ของ Korean จะดูละมุนมากที่สุดในโลกนะครับ แล้วเทรนด์ต่อไปเนี่ยเราจะใช้ สเต็มเซลล์จากธรรมชาติ นะมาทดแทนฟิลเลอร์ในรูปแบบเดิมๆ แล้วรูปแบบของผิวพรรณจะเปลี่ยนกลับไปสู่ความอ่อนเยาว์ได้อย่างธรรมชาติจริงๆ
คุณหมอมีอะไรจะเสริมไหมคะ
ทาง WinWinClinic นะคะเราเชื่อว่าความงามในแบบที่เป็น natural look นะคะ ธรรมชาตินะคะ จะเป็นเทรนด์ที่ได้รับความนิยมในอนาคตนะคะ แล้วก็เรื่องของที่ขาดไม่ได้คือเรื่องของ stem cell ค่ะ จริงๆ ตอนนี้เป็นกระแสมากเลยนะคะ ในเรื่องของ stem cell กับความงามแล้วก็การชะลอวัยค่ะ
ครับ
เรื่องหัวใจหลักนะคะในการที่เรายังดำรงธุรกิจความงามอยู่ได้นะคะ จริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่า WinWinClinic นะคะใช้กลเอ่อใช้งบประมาณในเรื่องของการตลาดเนี่ยน้อยมากนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ในปีต่อและปีข้างหน้าเนี่ยเราก็มีแผนที่จะเติบโตต่อไปนะคะเอ่อกลยุทธ์ของเราอะค่ะคือเราให้ความสำคัญกับลูกค้านะคะเป็นหลักค่ะก็คืออยู่กับเรานะคะทำหน้ากับเราอยู่กับทีมแพทย์ของเรานะคะ ได้รับความสวยกลับบ้านไปทุกๆคน แล้วก็จะสวยในแบบที่คุณเป็นนะคะ ธรรมชาติที่สุดนะคะ แล้วก็เราเนี่ยเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกๆคนอยู่แล้วค่ะ
ครับ ความงดงามคือความสมดุล สมดุลทั้งอาชีพ สมดุลทั้งโหงวเฮ้ง แล้วก็สมดุลทั้งอายุครับ การที่ปรับสู่ความเป็นธรรมชาติคือความงามที่สุดแบบ WinWinClinic ครับ
เป้าหมายต่อไปของคลินิกเราวางแผนไว้ว่าไงบ้างคะจะมีการแบบว่านำนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาหรือว่าจะเป็นการแบบเขาเรียกว่าเพิ่มเติมในเรื่องของสาขาอย่างเงี้ยค่ะ
ในเรื่องของการปรับรูปหน้านะคะ หรือว่าการใช้ฟิลเลอร์โบท็อกซ์หรือร้อยไหมนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเราเชื่อมั่นว่าเราทำได้อย่างดีนะคะ แล้วก็มั่นใจเอ่ออย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะพัฒนาต่อไปแล้วก็เอ่อเป็นสิ่งที่เราจะมอบให้ลูกค้าในเอ่อเฟสถัดไปนะคะ จะเป็นเรื่องของสเต็มเซลล์ค่ะ ที่ตอนนี้นะคะเรามั่นใจว่าเราสามารถทำให้ทุกคนอ่อนเยาว์นะคะ แล้วก็ดูสวยอย่างเป็นธรรมชาติด้วยการใช้สเต็มเซลล์บำบัดค่ะ
ครับ สวยจากภายในสู่ภายนอก คือความงามที่แท้จริง
ตอนนี้ทางคลินิกมีโปรโมชันอะไรพิเศษให้กับเอ่อผู้ใช้บริการบ้างคะเพราะว่าเดี๋ยวก็จะเข้าปีใหม่แล้วด้วย
ค่ะ ยังไงก็ขอฝากติดตามนะคะ WinWinClinic นะคะ ได้ทางช่องทางของคลินิกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ TikTok นะคะ หรือเว็บไซต์นะคะ WinWinClinic ค่ะ